สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะแนวทาง ในคลิปนี้ก็จะเป็นสามสำนัก ปล่อยต่องวดครับพี่น้องเนาะสามสำนักปล่อยต่องวด พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีและก้าวมาเชียร์ งวดว่างหันครับพี่น้อง ถ้าวิ่นกันหรือประกบคู่กันก็จะได้ สามเจ็ดได้ครับผมสามเจ็ดครับ ในส่วน ที่เด็ดหรือว่าสรุปในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะก็มีอาจารย์จิตรวิรศักดิ์ครับผมหรือว่า อาจารย์เอกได้ครับพี่น้องสามเจ็ดเจ็ดสามครับสายบนครับ แล้วก็เลข เด่นกับเขาหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เอ ครับเซียนกระทุ่มแบนคนโคราชครับผมอีกหลายๆเซียนครับตัวเด่นไม่พลาดครับผม ครับจังใดกะ พิจารณาเบิ่งเป็นข้อมูลไว้เด้อครับพี่น้องสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับ เอา คลิปนี้ก็อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะปล่อยต่องวดสามสำนัก ก็ลองเบิ่งครับผมเก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนสามสำนักเพื่อว่าวิ่นกันมากคือเก่าครับผม ก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทาง ตำเล่าชุดชุดรวมเซียนสรุปให้พี่น้องที่ นำเชียร์พารวยก็ขอ กราบขอบพระคุณปูและก็ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเบิ่งเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ วันที่ สิบแปดกรกฎาคมหกสิบแปดหรือว่าวันศุกร์ครับพี่น้องเนาะจึงได้ก็ขอให้โชคดีไปน้ำกันเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวสรุปและก็ปล่อยต่องวดสามสำนักกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม อาจารย์จิตรวิรศักดิ์หลังจากที่สองงวดเพิ่นเขาตัวตัวเด่นงวดนี้มาได้ครับผมแต่ว่ามาตัวกลับ หน่วยบนสามกับห้าเป็นหลักสิบครับผมเพิ่นประกบคู่เน้นเน้นเจ็ดสาม
โอ้เขาอีกแล้วอีปอเพิ่นจอบเขาเรื่อยเนาะ
แมน แมนจะเผลอครับผม
อืม
อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะ
ตรงตรงตัวนี้
เข้าสามเจ็ดตรงๆเลยครับผมวันนี้อาจารย์เอก สามเจ็ด
สามเจ็ด
ตรงๆครับ สองสำนัก
โอ้โหเป็นแต่ได้กินเขาวนี่ คืออ่อนแท้เก่ามาเสียค่ะท่านผู้ชม
เจ็บหนักอยู่ครับพี่น้องขึ้นนี่ตำเล่าครับ เอา เซียนกระทุ่มแบนครับผมวันนี้ เจ็ดกับศูนย์เข่าตัวเด่นครับ สำหรับเลขสามตัวเพิ่นกับสามเจ็ดสี่ครับผม เสียดายครับพี่น้องเนาะ
นี่เพิ่นรุดยากอยู่นี่
ครับ อาจารย์คนโคราชเอางวดนี้น้ำเสียประกบกันมาที่บาทนี้
กอดกันบ่
เอามาเบิ่งไหมน้ำเสียนี่ ทั้งบน
โอ้อันเลขเด่นเพิ่น
บนล่างเลย หนึ่งศูนย์และสามเจ็ด เนี่ยครับผม
ให้ เอฟ ซี สังเกตเด้อค่ะท่านผู้ชมสองคนเนี่ย สองสำนักเนี่ยอืม
ตัวเด่น เก้าคู่ครับพี่น้องเนาะลองติดไว้จะทุกๆงวดก็ได้
เพราะว่าคันเฮาเฮ็ด บ่เข้าโลดค่ะ
ครับ
คันเฮาบอก เอฟ ซี อย่าลืมเด้อบ่เข้า คันเฮาเผลอนี่ล่ะเห็นบ่
แม่น
นี่ จักว่ามันเป็นนำอีหยังก็บ่รู้ค่ะ สงสัย งวดนี้สิได้ไปอาบน้ำมนต์อยู่เด้
ครับ
ครับ
อาจารย์เอเขาตัวตัวเด่นครับพี่น้องเนาะเขาตัวตัวเด่นครับ ศูนย์หนึ่งกับเจ็ด
บอกว่าไปอาบน้ำมนต์หรอกค่ะท่านผู้ชมอัน คิดพ้อปู่ศรีสะเกษเนาะเฒ่า
แม่น
<laughs> ประกบเลขไทยเห็นไหม
ครับ
เข้าสองหกปู่ไปเอาหกสองนะ
<laughs>
เลยบอกปู่ปู่ไปอาบน้ำมนต์ปะบอกกับว่าเชียกับน้องเชียพร้อม
ครับ เพิ่นไปมักหกสองแต่ของตัวผู้เพิ่นปรับประกบสองหกครับผมเพิ่นไปเอาหกสอง
อืม
เพิ่นก็ตามสำนักอื่นนำ
เพิ่นว่าเลขเขามันคือสิเข้าดี ค่ะอันนี้โซกันจักหน่อยในเด้อค่ะท่านผู้ชมมันกลุ้มใจค่ะ
<laughs> ครับ ลอตเตอรี่ก็ซื้อหกสองครับพี่น้อง
<laughs> ก็มาเชียหอบหนึ่งหกสองพุ่นค่ะ
ครับ
เลขแมวเพิ่นพร้อม
แม่น
เอฟ ซี จำแมวที่มาออกลูกได้บ่ค่ะ ห้าสองงวดแรกเลยเนาะเถาะ
ครับ
ต่อมาคือเก้าสองตรงๆบัดนี้
เก้าสอง ต่อมาเป็น
หลุด
อ่าสองสองสี่หกนี่แหละเป็นคู่ทาง
อืม
รุดไป
โอ้สิออกแตะปุ่นแล้วสองสี่หก
แม่น
บัดมาออกงวดนี้ไหมค่ะสองหกหกสองไหม
แม่น
เอ้าเล่าต่อเฮา
เล่าตัวครับผม
อืม
พ่อกระนวลเข้าเด่นเจ็ดครับผม
เดี๋ยวมาเชียร์เมีย
อาจารย์ม่วงหวานหนึ่งกับสามครับพี่น้องตัวเด่น พี่ปูนา เข้าตัวกลับครับผมศูนย์หนึ่งครับ
โอ้ แต่ว่าเฒ่างวดนี้เพิ่นประกบหน่อยเด้เขา
ก็เทึ่งเอาตัวเด่นพร้อมครับผมขัดมา พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์ครับผมสามสำนัก
เขา
วินกันมาที่ สามเจ็ดครับ เอาวันนี้จะเป็นยังไงครับพี่น้องนี่ก็ เป็นที่เด็ดอีก จุดหนึ่งคือกัน
อย่าลืมหวยไทยเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้อย่าลืมหวยไทย มื้ออื่นตัวละเนาะ
เนี่ย ไทยไหลไปเล่าวะ
อืม
เอาพ่อลาดพร้าวครับผม สูตรที่หนึ่งได้หกกับเจ็ดสูตรที่สองได้สี่กับเจ็ด เด่นเดินดีเจ็ดแปดเก้า เก้ามาเชียร์ได้ห้าหกเจ็ด งวดนี้ สามสำนักชนเจ็ดครับผมชนเจ็ดจักจะมาบ่มาครับพี่น้องตัวเด่นตัวชนนี่
เอาเท่าชนเจ็ดหมดตัวนี้
แต่ว่าถ้าวิ่งกันนี่ ก็พ่อเหรียญอยู่เลยครับพี่น้องมีสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามาตรฐานเนาะหกตัวมาครบบนล่างลองเบิง นี่ครับ เอาครับพี่น้องครับผม ก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทาง ชุดสรุปเป็นข้อมูลแล้วก็ปล่อยต่องวดสามสำนัก ถ้าเพชรเป็นเลขวิ่นมากก็จะได้อยู่ หกตัวแล้วครับผม สี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าครับผมสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับแล้วก็ในส่วน จุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือ เซียนกระทุ่มแบนกับอาจารย์คนโคราชครับผมครับสามารถที่จะ วิ่นเกี่ยวกันมาได้เด้อครับพี่น้องอย่าเผลอครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับพี่น้องเนาะครับ เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันกับแนวทางตำเล่าที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอสู่พี่น้องที่ครับผม สิบแปด กรกฎาคมหกสิบแปดครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเนาะ
ครับผม
ค่ะขออนุญาตขาย ครีม
แม่น
ความสวยความงามเด้อค่ะแนวทางก็ได้เห็นกันไปแล้วค่ะ
ครับ
เอ่อ นี่ค่ะท่านผู้ชมที่ เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าน้ำเชี่ยใส่หยัง สบู่เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่สบู่จะเป็นแถวแรกเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ แก้ฝ้าค่ะท่านผู้ชมหน้าใสค่ะ
แม่น
สำหรับน้ำเชี่ยใส่มา สิเข้าสามเดือนแล้วค่ะ หาครีมขนาดเก่ามาเสียนี่พาไปทั่วทีบทั่วแดนพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ส่งมาให้ค่ะ ใส่ถูกแน่บ่ถูกแน่เนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าแพ้ก็ให้หยุดเนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็เคยแพ้ แต่ละครีมมันบ่ถูกเนาะ
ครับ
ค่ะก็เลยมาหยุดอยู่ที่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสบู่ค่ะ ก็ใช้ดีค่ะ บ่แพงเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แพงค่ะหลักร้อยใบแดงค่ะท่านผู้ชม ค่ะใบเดียวค่ะต่อมาก็จะเป็น อ่า
เซรั่มหน้าเด้อครับผมนี่
ค่ะเซรั่มหน้าค่ะ
ครับเซรั่มหน้าครับผมหลังจากล้างหน้าแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาใส่เซรั่มเนาะ
แม่น
ผู้ใดมีกันแดด บางท่านแม่ เอฟ ซี ก็บ่มักเนาะเฒ่า
ครับ
มีกันแดดก็ ต่อจากเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเซรั่ม แล้วแล้วก็มาเป็น นี่ค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับค่ะใช้ดีค่ะกันแดดพร้อม สุดท้ายครีมทาผิวเด้อค่ะ
ครับน้ำหอมพร้อม
ค่ะเป็นน้ำหอมกลิ่น
กุหลาบเนาะ
กุหลาบกับ อ่า
ออกไปทางลิ้นจี่นำจักหน่อย
ลิ้นจี่หอมหอมหอมอ่อนๆหอมบ่ปวดหัวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะถ้าแม่ เอฟ ซี เพิ่นถือเลขเล่า ก็มาอุดหนุนน้ำเชี่ยเก่าๆมาเชียร์ในเด้อค่ะ
ครับ
ใส่ดีค่ะ ของพร้อมส่งมีทุกวันค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งค่ะ
ครับ
ก็สองมือสามมือจะได้ของเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยใส่แม่ เอฟ ซี กะพอ เอฟ ซี เพิ่นกะอุดหนุน ทุกมื้อค่ะ เอา
แอดไลน์มาได้ครับผมครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ต้องขึ้นเป็นหนาน้ำเชี่ยได้ครับผมใส่หมวกครับผมเป็นไล่น้ำเชี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ